ตอนนี้ไม่ได้เอาฮิวไวกับไอ้นั่นมานะ เฮ้ยมันมันอยู่มันวิ่งเข้าไปในบ้านอ่ะระวังด้วยนะหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันยังอยู่มันยังอยู่
มันยังอยู่ใกล้ๆเรา
ยังอยู่กับรูอยู่เลยว่ะ
เออ
โอ้โหเฝ้าอ่ะ
อืมใช่ใช่ มันวิ่งวนแถวนี้อยู่
ไอ้ไอ้นี่มันเล่น ไอ้นี่มันเล่นไม่ซื่อ
มาเลยมาเลย
มาแล้ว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 จับจับจับ
เลย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวกูแอบ
<chuckles> อะไรของมึงวะ
โอ๊ย
แย่ว่ะทำเพื่อนล้มอ่ะถ้ามึงทำเพื่อนล้มนะโดนนะ ต้องมีคนต้องมีคนไอ้เชี่ยแม่งเห็นจริงด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยมันมันเห็นกูแล้วกูกำลังจะพาตีนมาหาพวกมึง
อ้าว ไม่พาหนีไปด้วย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปมันไป
เขาเราว่าเขาโซนเครื่อง
มันเห็นเงากูมันมันเห็นเงากูมันเห็นเงากู
กูเจอแล้วเครื่องหนึ่งกูเจอแล้วเครื่องหนึ่ง
ไอ้เชี่ยแม่งแอบหลังพุ่มไม้ไอ้สัตว์คิดว่ากูโง่เหรอนี่ชี้แม่งเลย มาดิมาดิ
ที
ไอ้เหี้ยมันไม่โง่มันหากู
โอเค <chuckles>
โอเคงั้น
ไอ้ยมันไป
งั้น
หา
เราไป
แล้วมันไปแล้ว
ตัวปั่นด้วยนะ หาถูกด้วยนะ
เอ้ยมันไป
แสดงว่าเครื่องในบ้านต้องมีเว้ยถ้ามันถ้ามันมาโซนในบ้านนะ
อ่าทุกคน
มันไปแล้วมัน
ไอ้เชี่ยมันเห็นจริงด้วยมันเห็นกูมันเห็นกูในบ้าน
มัน
เราว่าสามเครื่องสุดท้ายคือโซนที่เขาเดินได้หมดเลยแน่เลย
มันเห็นเราเหมือนกัน เราโดนแล้วเราโดนแล้วเออ
เราเดา
โอเครูโดน
โอเครู้ต้องบอกเรานะว่ารูอยู่ที่ไหน
กระจายกันกระจายกันซ่อม
ในบ้านในบ้าน
ในบ้านเราเป็นมันก็อยู่ชั้นสองอ่ะเห็นอยู่ มันโซนบ้านได้แล้วตอนเนี้ยเราปั่นกันแบบว่า
ได้แล้ว
หน้ามืดตามัว <chuckles>
เลย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป
เฮ้ยมันกำลังเข้าบ้านมี
เอ้าอีเฮียนี่
เออ พาพาจุกพาจุกเข้าบ้านไปก่อนขอไอ้เพื่อเครื่องหน้าบ้านเดี๋ยวปั่นให้
ได้ได้
กำลังได้ครึ่งหนึ่งแล้วกำลังได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
สวยปอสวยเราต้องล่อมัน
พยายามเข้า
มันกลับมาเครื่องกูมันกลับมาเครื่องหน้าบ้าน
เขากลับใช่ใช่เขาไม่สนใจ เออเขาไม่สนใจเหยื่อ
ฮิวฮิ
อืม
ดูดิมัน
วกันแล้วก็ไปป่วนต่อ
มันไล่ล่ามันไล่ล่าตุมันไล่มันไล่กูต่อ
เขาไม่ค่อยไล่เรา
ไปทางบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้
มันอยู่ฝั่งมันอยู่ฝั่งบ้านไม้อยู่ฝั่งบ้านไม้
มันทำลายเครื่องกู
ใช่แล้วมันก็ทำลายเครื่องกูเหมือนกัน
เติมไว้เติมไว้มันทำลายกูเติมไว้
เข้าบ้านอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งโหฟาร์มแบบตลอดไปอ่ะ
กูเติมไวกู
คนไป
อืมตลอดไป
เติมไวรอทีรอที
มันขึ้นบ้านแล้วนะ
เอ้ยสวยอ๋อ
ไอ้เชี่ย มันเดินอ้อมบ้านไอ้สัตว์
อืมมันวิ่งรอบบ้าน
โอ้โห ถ้าพิมพ์แชทได้บอกพิมพ์ด่าไปแล้ว
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้วรอทีรอที
อีกนิดนึงนิดนึง
ไอ้เหี้ยมันรู้มันรู้
กูกูสลับมาปั่นนี่ต่อนะ
อยู่ไหนแน่
แม่มันล่ากูมันบอกกูตัวน่ารำคาญ
ดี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 อย่าลากมาทางเครื่องอย่าลากมาทางเครื่อง โอเคกูกูหนีละ
หลุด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 
ไอปอปั่นต่อไอปอปั่นต่อ
ปั่นปั่นเครื่องนั้นต่อ
แล้วใครมาพังเสาตรงนี้อ๋อรู้โอเคชิบหายละ
เลย
รู้รู้ไม่ต้องพังเสามันเกิดใหม่
เอาเลย
ต่อเป็นแมงวันเลยกู มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออล่อไปล่อฉีกล่อฉีกเดี๋ยวขอปั่นต่อ
เราปั่นเครื่องโมต่อ
ใช่ปั่นเครื่องกลางมาแล้วนะมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มามา
วะเฮ้ย
อุ้ยเกือบเกือบ
เอายัง
พลังสามัคคีพลังเพื่อนพ้อง
กลับมาปัด
เออ
ย
ต่อ
เพื่อนพ้อง โมพยายามเข้า
า มึงมึงมึงถีบกูปั่น
อ้ามันมาอีกแล้ว
ไอ้มึง
มึงถีบกูปั่น มึงถีบกูปั่น <chuckles> บอกเลย
มันมันไปอีกแล้ว
มาเด้มาเด้มาเด้ครับมึงถีบกูปั่น
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยเราสลับกันปั่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็เสร็จสักวันเราเชื่อ
ใช่สลับ ใช่ใช่มึงสลับสลับปั่นเรื่อยๆไว้ยไอ้ปอมก็ปั่นเครื่องมึงกูก็ปั่นเครื่องกู
อ้า
เฮ้ยเราเราเราสามคนเราสามคนเร็วกว่า แม่งวิ่งกลับมาอีกแล้ว
มันไปแล้ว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 
มันมาแล้ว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 
เอาแล้วรูใครผลักเครื่อง <chuckles>
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไอ้เชี่ยมันจะไล่ยาวไปเนี่ยไม่ไล่ถ้ามันไม่ไล่ยาวคือ
ไล่เขากระทืบเรื่อยๆเลย
มันก็ตีไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยปั๊มแต้มอ่ะ
ใช่
ใช่
เนี่ยอ้ามาอีกแล้ว
เฮ้ยมันมีเครื่องบนบ้านอยู่เดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวไปหาให้เพราะตอนนี้มัน
อืม
ใช่
มัน
เอ้
ใช่
ทิ้งบ้านละ
ยมันมันไม่มันไอ้นี่ละมันเริ่มโมโหกูแล้วเอ้ยไปแล้ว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 
เราวิ่งเราวิ่งเราวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
เราวิ่งเข้าบ้านอยู่เผื่อมีเครื่อง
ได้ได้
มันน่าจะเฝ้านะเพราะว่ามันมันเห็นขึ้นบ้านอยู่อะ
เออใช่เราว่าเป็นผีสองเครื่องนี้แหละไม่ไปไหนหรอก
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เดี๋ยวสิ
อืม
ไม่เจอเครื่องอ่ะบนบ้านไม่เจอไม่เจอ
เหรอโอเค เราวิ่งเราวิ่ง
ไปไปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีเครื่องเหลือสองเครื่องสุดท้ายหรือไงวะไอ้ตรงนั้น <chuckles>
จริงๆเราว่ามันมีเครื่องที่สามเลยเราหากันไม่เจอ
นั่นสิ
ไหนวะมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้
เอ้ยงั้นงั้นเอองั้นภารกิจกูฝากฝังไอ้ปอมึงก็จูเครื่องนั้นส่วนปลายกับรูจูอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวเรามีหน้าที่
รู้รู้วิ่งไปทางอื่นได้ไหม
เอาเครื่องสุดท้ายเอง
หาอีกเครื่องใช่ไหมโอเค
จุกอยู่
ใช่ใช่น่าจะน่าจะนั่นสุดละ
จุกอยู่จุกอยู่
เฮ้ยใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอย่ากลับมาก่อนนะรู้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 ขอแล้ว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 
เดี๋ยวงั้นถ้ามึงถ้ามึงใกล้เดี๋ยว ถ้าใกล้เดี๋ยวกูจะ standby หน้าหน้าประตู
พอเขาไปแล้วอ่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวรู้วิ่งนะวิ่งนะ
ทันไหมอ่ะ
วิ่งเลยวิ่งรู้
โอเคหน้าประตูหน้าประตู
สวยโอ้ ย
อ่า
ไอ้เชี่ยโคตรไกล
โดน
เอ้า
ช่วยด้วย อ่ะ
ต้องเปิดต้องเปิดประตูเก้าเก้าก่อนไม่งั้นหนีกันไม่รอดแน่ทุกคน
คิวให้หน่อย
เราโดนอุ้มแล้วเราไม่รอดแล้วปล่อยปล่อยเลยเพราะ
อืม สังเวย
เฮ้ย
ว่าสองสอง
หนึ่ง
รูเฟสอะไรอ่ะอ๋อเห
รอบแล้ว
เฟสสามแล้ว
รอ
เจ็ดสิบเลย
เฟสสุดท้ายแล้ว
โอ้โหใกล้ใกล้แบบเสร็จเกมแล้วอืมอีกนิดเดียวเอง
โอ้
เฮ้ยแต่มันตัวมันใกล้ประตูมากเลยนะ
เกือบรอดเลย
ถ้าเปิดได้เราออกเลยนะไม่
เกือบรอดแล้วเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ต้องไม่ต้องรอเพื่อนละ
ได้เลย
เปิดยังอ่ะ
เปิดแล้วเจ็ดสิบแล้ว
ไหนวะ
เออแล้วประตูอยู่ไหนเหรอ
อะ
ของเราอยู่ทาง
อ้าว
น่าน่าจะหนี
ซ้าย เจอยังไม่งั้น
น่าจะหนีได้นะ
ยังไม่ยังไม่เจอ
ตรงตรงมาตรงมา
เจอเจอผีแทน
ตรงมา เออ
เจออีกประตูหนึ่ง
อีกประตูหนึ่งก็เปิดเปิดเลยเอ้ยไปไปบ้าน
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ไปบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กที่มีเครื่องที่เราปั่น
อ๋อเหรอเราเราเจออีกประตูแล้วอ่ะ
ตอนแรกอะมุมมุมขวา โอเคงั้นงั้นไปกับปอเลย
ไปไงไอ้เหี้ยกูโดนไล่ตีอยู่
ปอกำลังปอกำลังเสี่ยงตายอยู่
มันน่าไอประตูที่กูเห็นมันอยู่ฝั่งเดียวกันเว้ย
เอ้ยเห็นแล้วมึงเห็นแล้วเห็นมึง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 แล้ว
เดี๋ยวเร็วเอาแล้วไปอ่ะ
เอาไปอยู่อีกประตู
ไปไปโดนไล่ไปโดนไล่อยู่
เดี๋ยวตรงไปทางนี้ทางนี้ตรงมาตรงมาตรงมา
ไปไปมัน เลาะเลาะทางเดียวเลย
ตรงมาเรื่อยๆเลย
โอเคโอเค
ทางทางที่ตรงมาตะเกีย
อุ้ย
เดี๋ยวบล็อกให้ อยู่ไหนอ่ะ
ได้ได้แต่ระวังเขาเลื่อยนะ
อยู่
ได้ได้
ไม่เห็นใช้เลื่อยเลย
มันไล่แล้วมันไล่แล้ว
เขาเขาไม่มันมันไล่คนอื่นแล้ว
เอ่อกลับไปไล่ไปอ่ะไปอยู่ไหน
อ๋อต้องไปอ๋อทางทางบ้านที่เป็นไม้ไม้ปะ
ใช่ใช่ใช่ข้างหลังข้างหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่บ้านไม้บ้านไม้ที่มีเครื่องอยู่ข้างหน้า
อยู่อยู่
เห็นมันนี่อยู่
ที่มี
ใกล้ๆ
นี่อยู่นี่
ไม้อะไม้อะ
เครื่องอยู่ข้างหน้า
อยู่อยู่ใกล้ๆกันเลย
ไม้อะไม้อะอ๋อเจอแล้ว
เออร้อยเปอร์เซ็นต์
ด่วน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 
ไปเลยไปเลย
ไม่ร้อยอะมีคนหนึ่งตาย
มันจะรอหน้าประตูหรือเปล่า
อืมใช่
อ๋ออ๋อจริง
มัน โอเคครบ โอ้รู้ไม่รอด
โอ
โอ้นอนไม่ได้แล้วอีก
้
ไม่เป็นไร
ตาหนึ่ง
เราเรา <chuckles> เราไปช่วยปั่นไฟอันสุดท้ายไงช่วยโปรปั่นเสร็จพอดี
โอ้แต่แต่ฉากฉากสลับปัดนี่คือฮาโคตร
อืมอยากปั่นไป
ใช่
<chuckles>
เออ
มันไม่หัวร้อนเลยนะมันก็แบบมันใจเย็นมากเลยอะ
นี่ก็เล่นเล่นแบบ
มัน
มัน
มันไม่ฆ่าทีละตัวด้วยอ่ะ
มันมันน่าจะสนุกของมันเลยมันวิ่งวนไปวนมา <chuckles>
เออ
เขาวิ่งแบบวนแบบ ไม่ตีไม่อะไรด้วยนะแต่แบบวิ่งวนอะ
มัน อืมมัน มันสนุกกว่าการเตะเครื่อง
เหมือนไล่แมลงวันเฉยๆอะที่มันทำอะ
<chuckles>